สีคู่ตรงข้ามก็คือ สีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงสีธรรมชาติ หรือสีตัดกัน หรือสีคู่ปฏิปักษ์ เป็นสีที่มีค่าความเข้มของสีตัดกันอย่างรุนแรง สีคู่ตรงข้ามทำให้ผู้ที่มองเกิดความรู้สึกขัดแย้ง แต่วิธีการใช้สีคู่ตรงข้ามที่เหมาะสม ก็จะทำให้ผลงานทัศนศิลป์มีความโดดเด่นสวยงามและน่าสนใจเช่นกันค่ะ วิธีการดูสีคู่ตรงข้ามนะคะ สีคู่ตรงข้ามก็คือ สีที่ตรงข้ามกับสีนั้นๆ อย่างเช่น สีเหลืองก็จะตรงข้ามกับสีม่วง สีแดงก็จะตรงข้ามกับสีเขียว สีน้ำเงินตรงข้ามกับสีส้มเป็นต้นค่ะ สรุป สีคู่ตรงข้ามก็คือ สีสองสีที่อยู่ตรงข้ามกันบนวงจรสี ให้ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง จะมีด้วยกันหกคู่คือ สีม่วงกับสีเหลือง สีแดงกับสีเขียว สีส้มกับสีน้ำเงิน สีส้มแดงกับสีเขียวน้ำเงิน สีส้มเหลืองกับสีม่วงน้ำเงิน สีม่วงแดงกับสีเขียวเหลือง สีคู่ตรงข้ามใช้ยังไงมาดูกันค่ะ หลักการใช้สีคู่ตรงข้าม การใช้สีคู่ตรงข้ามกับงานศิลปะนั้น อยู่ที่นักออกแบบว่ามีจุดมุ่งหมายใดที่จะสร้างความสนใจ ความเร้าใจต่อผู้ดู เพื่อให้เข้าถึงจุดหมายที่ตนต้องการ การใช้สีคู่ตรงข้ามจะทำให้ความรู้สึกที่ตัดกันรุนแรง สร้างความเด่นและความเร้าใจได้มาก แต่หากใช้ไม่ถูกหลักหรือไม่เหมาะสม หรือใช้จำนวนสีมากสีจนเกินไป ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกพร่ามัว ลายตา ขัดแย้ง ควรใช้สีตรงข้ามในอัตราส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหากมีพื้นที่เท่ากัน เช่นพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ควรใช้สีขาวหรือสีดำเข้ามาเสริม เพื่อตัดเส้นให้แยกออกจากกัน หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือลดความสดของสีตรงข้ามให้หม่นลงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างภาพวาดสีคู่ตรงข้ามนะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นสีม่วงกับสีเหลือง สีม่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สีเหลือง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีการใช้สีขาวกับสีดำเข้ามาช่วยนะคะ เพื่อให้ภาพดูโดดเด่นสวยงามมากขึ้น ต่อมาเป็นสีแดงกับสีเขียวนะคะ ภาพนี้ก็จะมีสีอื่นแซมมาด้วยสีฟ้าสีเหลือง แต่หลักๆก็คือสีเขียว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีแดง สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพนี้ก็จะเป็นการพยายามลดค่าของสีให้หม่นลง โดยการนำสีคู่ตรงข้ามมาผสม และใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็นสีแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีการนำสีขาวเข้ามาเสริมค่ะ ภาพของแวนโก๊ะนะคะ ก็จะมีการใช้สีน้ำเงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีส้ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการ drop ภาพให้หม่นลงนะคะ เพื่อความเด่นและสวยงาม ต่อไปมาดูภาพถ่ายหรือภาพธรรมชาติของสีคู่ตรงข้ามกันบ้างค่ะ นี้เป็นสีแดงกับสีเขียวนะคะ สีส้มกับสีน้ำเงินค่ะ สีม่วงกับสีเหลือง